แพทณปภา หลั่งน้ำตา ยังไม่พร้อมตอบหลังถูกถามเรื่องสถานะครอบครัว แพทณปภาหลั่งน้ำตายังไม่พร้อมตอบหลังถูกถามเรื่องสถานะครอบครัวตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือลูกชายน้องเรซซิ่ง หลังจากที่เบนซ์อัครกิจหรือเบนซ์เรซซิ่งอดีตสามีของสาวแพทณปภาตันตระกูลที่ได้ออกจากเรือนจำใช้ชีวิตได้เป็นปกติและได้เจอลูกชายสุดที่รักน้องเรซซิ่งซึ่งเป็นภาพโมเมนต์พร้อมหน้าพ่อแม่ลูกสุดอบอุ่น ต่อมาแพทณปภาได้เล่าว่าก่อนหน้านี้ตนเองได้มีการเช็คดวงเปิดไพ่โดยหมอดูทำนายว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหลังจากราหูย้ายมันจะมีสิ่งที่เรารอคอยทุกอย่างมันจะคลี่คลายแล้วมันจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นตอนนี้มีสิ่งที่เรารอคอยแล้วรอคอยมานานหลายปีมันเกิดขึ้นแล้วและจะมีการเริ่มต้นใหม่กันเกิดขึ้นอีกซึ่งก็มีชาวเน็ตสงสัยและเกิดคำถามถึงเรื่องสถานะครอบครัว ล่าสุดแพทณปภาสุดกลั้นน้ำตาร้องไห้ในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองโดย IG ของ POLYPLUSJADHAI ได้โพสต์คลิปซึ่งแพทณปภาได้เผยว่าบางคนถามคำถามที่แพทไม่สามารถจะตอบได้ในเวลานี้แพทอยากบอกผ่านตรงนี้เลยว่าอย่าเพิ่งถาม คำถามทั้งแพทพี่เบนยังไม่พร้อมสิ่งสำคัญที่สุดคือลูกชายอยากให้คิดถึงน้องเรซซิ่งกันเยอะๆทุกคนก็รักเขาแล้วเขาก็โตมากับทุกคนร้องไห้บางทีถามเยอะยังไม่ถึงเวลาเลยคือเอาจริงๆถ้าคนติดตามแพทกับพี่เบนซ์เราแยกย้ายกันไปนานแล้วเนาะแต่เข้าใจทุกคนเหมือนลืมไปเหมือนจิ้นคือเข้าใจพออยู่ด้วยกันมันลงตัวมันน่ารักแล้วน้องเรซซิ่งเขามีความสุขมาก ส่องโปรไฟล์พี่ชานนท์หนุ่มนักเรียนนอกคนข้างกายแพทณปภา ส่องโปรไฟล์พี่ชานนท์คนข้างกายแพทณปภาหนุ่มนักเรียนนอกมากความสามารถจากประเทศอังกฤษ เรียกความรักกำลังไปได้สวยสำหรับนักแสดงและพิธีกรสาวแพทณปภากับแฟนหนุ่มรุ่นน้องมาดเทศพีชานนท์ที่อายุห่างกัน 14 ปีแต่ไม่มีอุปสรรคเข้ากันได้ดีทั้งกับเจ้าตัวและน้องเรซซิ่งลูกชายสุดที่เลิฟ สำหรับพีชานนท์มีชื่อจริงว่าชานนท์วงงามขำเกิดเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2543 ปัจจุบันอายุ 23 ปีจบการศึกษาจาก Bournemouth University ประเทศอังกฤษด้านอาชีพทำธุรกิจส่วนตัวและมีความสามารถด้านการถ่ายภาพและการตัดต่อ พีชานนท์ชื่นชอบรอยสักเป็นอย่างมากถือเป็นงานศิลปะซึ่งทางบ้านของเขารับทราบและเปิดกว้างในเรื่องนี้โดยเขาได้สักที่แขนซ้ายด้วยข้อความกินใจว่าครอบครัวต้องมาก่อนเพื่อเตือนใจตัวเองเพราะครั้งหนึ่งเคยติดแฟนมากจนทิ้งที่บ้านเมื่ออกหักก็ได้ครอบครัวคอยปลอบใจและเคียงข้าง ใครอยากติดตามไลฟ์สไตล์และความรักของหนุ่มพีสามารถไปติดตามได้ที่ IG CHANONWO กันได้เลย